คือมือนี่ย่าน
สวัสดีครับทางช่องเล่นเดย์ต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพระโชคครับวันนี้ถ้าการถ่ายทอดสดที่บ้านเลี้ยงงู
มาเมื่อนึงก็ แต่บ่เป็นเพื่อนดอก งูหน่อย เขาไปนอนน้ำโอ้ยคือดอกบ่มาบ่บอกผมก็ตีตายเลยแล้ว
พี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กด
ย่านเว้ย
ว่าสิ
แชร์
เอ้ยอยู่ใกล้เขตเว้ยเมื่อนั้นพ่อพอละไปครับ
เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครับ
ขนุน ไปซอกซองจังไดก็บ่เห็น
ที่แรกว่ามันนั่นชูงูกินหมาเลยมันห้องสิมันน่ะไปเบิ่งดูว่าน่ะเลยไล่เขาไป
ที่ดัง
เขาก็เลยไปซั่นก็นั่งหั่นล่ะ ว่างู
พ่อหนังติ๊กผมแล้วดังอวบผมก็เลี้ยนที่กันแล้ว
เร็วๆนี่บ่ครับ
โอ้ยวางอาทิตย์ที่แล้วมา
โอ้ยผ่านมาได้10 มื้อนี่ละ
โอ
เนี่ยปาน้มาเนี่ย
ครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่เว้าเพิ่นฟังโลดตัวกระทุนยิงน่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ซ้ำแข้งอยู่ มันเป็นเพื่อนแท้ๆนั่น
903
สิใหญ่กว่าแค่
ที่แรกผมมาที่แรกกัน
อืม
ผมว่ามันเพื่อนละป้าผือมันเพิ่งคันล่มพัดไปนี่มันสิตั้งหากนี่คือยังล่มพัดไปตั้งหาก คันเป็นเพื่อนเนี่ยเบื้อง โค่นผือ มันสิเป็นเพิ่งที่แรกผมว่ามันเพื่อนมาได้แท้นกเป็ด
ครับ
ไปเป็นลายอยู่แม่กับลูก
อืม
แต่ผมว่าบ่ไปใส่ดอกอยู่หันละ
เพิ่นก็ได้ติครับ
ครับ
บ่ไปได้เพราะว่าไปเลี้ยงไว้
อยู่ทางไหนจ้ะที่เพิ่นตรงเพิ่นอยู่
ผมแล้วมุมทิศเหนือพุ่นละครับผมเอาเขาสุเทียผมเขาเอานี่ไปไหว้พุ่นละครับ
มันเกสา นั่งเที่ยวกับไปไหว้พุ่นนั่งเที่ยวกับไหว้นี่
15 ส่วนมาก มีเพิ่นมาเพิ่นขอให้ไปว่าแต่ว่ามันเป็นวันพระ8 ค่ำธรรมดา15
โอ้คันเวลาทำพิธีไหว้เพิ่นนี่ทุกวันที่15ค่ะ
ครับ
15
เป็นของ
15 บ่
ค่ำ 15ค่ำ
วันพระ
คือแล้วแต่15 ค่ำนี่แต่ว่าอยู่ในปีหนึงนี่ต้อง2 เทีย
จะ
โอ้
ไปหาเพิ่นบ่ครับไปไหว้เพิ่น
ครับต้องไหว้เพิ่น
ครับ
42 ดอกทุกปี นี่15 ค่ำสิ้นปีนี่ก็ทีนี้แล้ว
โอ้ธูป 42
ครับถูก 42 ดอก
จ้ะ
คือได้ยินข่าวว่า ไว้ๆนี่เอิ้นเพิ่นมาบ่ค่ะ ได้เอิ้นเพิ่นมาบ่
ก็เพิ่นพาไปแล้วครับเอิ้นมา
อันผ้าหวานนี่ล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นขึ้นมาอยู่บ่ค่ะเพิ่นมาให้เห็นบ่
พาหวาน บ่ครับบ่เห็น
บ่เห็นเพิ่นแต่ว่าเอาผ้าบานนี่ไปวางไว้ให้เพิ่น
ครับ คนมาหลายๆบ่ค่อยเห็นดอกแต่15 ค่ำนี่คันผู้ใดอันนี้เนี่ย ไปแต่ผมไปแล้วผมมาบอกผมบ่กวนเพิ่น
อืม
คือยังเพิ่นย่านผม สังเกตดีๆก็คือ คันสังเกตเนี่ย หัวเพิ่นนี่สิบ่ค่อยเห็นดอก คันคนบ่สังเกตอีหลีมันคือจังใบแค่ใบเนี่ย ใบไอ้ แห้งๆของต้นแก่เนี่ย
โอ
แต่เพิ่น้มีแฉกขึ้นตัววี่ขึ้น
โอ้
เป็นเหลืองๆคือยังกบเหลืองอ่ะแต่มีแฉกขึ้นตัววี่
เป็นหัวแตกค่ะนะบอกแล้วนี่นะ
เพิ่นน่ะ
อืม
งูตัวนี้เป็นงูหัว
เพิ่นผู้ใหญ่ขึ้นบ่จ้า
ใหญ่ขึ้นอยู่ครับโอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่
โอ้เพิ่นคือ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หมู่บ้านนี่สิโดดนี่อย่าเพิ่นบ่หมู่บ้าน
ตัดหญ้าตอนนี้เนาะบัด
หางแทบดุดหมดละ
เอาเมื่อวานก็คุณยายก็เห็นเพิ่นก็มาบ่
หาง
บ่ฉันนั่ง
ค่ะ
ล่ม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 
อยู่พี่เพิ่นเนี่ยเพิ่นโดดหนี้จากเพิ่นนี่พากันลงไปพุ่น
มันล่มล่ม
บ่ล่ม
ลม
ผู้นี้โดดออก
ดอก ลงซื่อ
ไอ้ตัวนี้ละ ผมก็ซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ตัวใดก็ครับโทษครับ
903
903
ครับกับ 49
903
903กับ 49ครับ
ครับ
903กับ
903กับ49เด้อพี่น้องครับ
ก็ เป็นงวดแรกที่ได้มาออก ให้แนวทางเนาะค่ะ ถือว่ากลับมาครั้งแรกมันบ่ค่ะงวดแรกมันบ่ค่ะ หลังจากที่หายไปพักไป
บ้าน
ก็มาผมมาตั้งแต่มาหอดวันที่1สิงหาหน่อยป่าเนาะสิงหา
โอ้1 สิงหาแล้วมาแต่1 สิง
ครับมาบ่เคยให้ไผ
ครับ
แต่ว่า
ตั้งแต่มาบ่เคยให้นี่งวดแรก
งวดแรกก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับ ที่มีมาเพิ่นมากะนี่ล่ะ เพิ่นไปพ่อแม่ป้าอยู่นู้นเพิ่นเลยตามมา
โอ
ค่ะ
้
ก็อาทิตย์หนึ่งพอดีล่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็มาหลายเที่ยแล้วล่ะ 4-5 มื้อแล้วมีมื้อเนี่ยเพิ่นบ่มา
ไปพอกันอยู่ครึ่งทางเลยตามคนกัน
อืม
ครับมื้อเนี่ยเพิ่นบ่มา
เพิ่นเขามาหาเรื่อยแม่นบ่ครับ
มาสองเทีย
เพิ่นก็มานี่ล่ะหัวแต่มาคือกันนี่ล่ะ
โอ้
เขาก็มา
ครับใน
ครับผม
สองเทีย
6-7มื้อนี่มาเนี่ย
โอ้ในช่วงอาทิตย์นี้
สองเทียนี่ล่ะ
ครับ
สองเทียหมู่บ้าน
นอกนั้น บ่มีไผมา
จ้าจ้า
ถือว่าเป็นงวดแรกน้อยเนาะ
ครับงวดแรก
หลังจากที่จัด
อัน
ครับ
พิธีตั้งแต่ตะกี้เนาะค่ะได้ทำพิธีแต่งงานแล้วบัดนี้ก็ เฮ็ดห้องเฮ็ดบ้านอีหยังอยู่นี่เลยเนาะค่ะอยู่
ครับ
แล้วก็ เพิ่นก็ไปแม่นบ่ค่ะเพิ่นไปเองแม่นบ่ค่ะ
ไปเองครับไปวันที่14ยามคืน
เรียนนี่
ครับ
อีเสริม
14ยามคืน15ไปพ่ออยู่พุ่น
ค่ะ
ก็เลยให้อยู่พุ่น
เดือนเมษายนมาครับ
ครับเดือนเมษา
แล้ว คุณน้าก็เลยไปทำงานเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่งกลับมา ช่วงเดือน
ไปเฮ็ดงานก็
ทอดมัน
มาเรื่อย
เอามันยังหมูกรอบมัน
ก็มาอยู่ ก็ไปงวดหลังนี่ไป3 ปีพอดี
เอาอัน
อืมค่ะ
กลับมาอยู่บ้านเดือนสิงหามาฮอดบ้านสิงหามาฮอดวันที่31สิงหา
เชียงแล้วอันนี้
ค่ะ
ปีพศเท่าใดก่อนครับที่ไปออกจากนี้ไปทำงานครับ ที่เพิ่นหนีปีเพิ่นหนีนะครับพศเท่าใด
โอ้ 2550
เชียงเราหอยมาใส่
2550
ครับ
ที่เพิ่น
10 กว่าปีเนาะ
แต่งงานแล้วแล้วเพิ่นก็
10
ไป
14 ปีนี้
ครับ
แต่ตั้งแต่ตะกี้เนาะค่ะตั้งแต่กะถือว่าบ้านบ่ไกลกันอยู่กะอยู่พิบูลรักษ์นี่เนาะค่ะคนละฝั่งเนาะค่ะ
ครับโอ้อยู่พี่บุญรักษ์ป่ะ
อันนี้ ค่ะแล้วก็ได้ยินข่าวว่าให้โชคเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าได้ถูกทั้งสามโตสองโต
ค่ะ
สมัยตะกี้เนาะค่ะกะ 14 ปีขึ้นหลัง
ครับ ผมบ่ได้ซื้อเด้ล่ะ
ค่ะแต่ว่าได้ยินค่ะ
ให้เพิ่นอยู่แต่ว่าบ่เจ้าของบ่ซื้อ
ได้ยินมาคนที่เพิ่นนั่น
ครับ ถื อเบิดล่ะ
ค่ะได้ยินข่าว
ตอน เพิ่นมาอยู่15มื้อ17มื้อ เพิ่นมาอยู่17มื้อ
โอ้
ครับเพราะว่าได้
เพิ่นมาอยู่นำ17มื้อ
ครับได้เพิ่นวันที่29
ค่ะ
อืม
ได้เพิ่นนะวันที่29มีนา
ค่ะ
วันที่30ผมมาเบิ่งดวง แต่งวันที่
อืม
แต่คนมานั่นแถวหมู่บ้านนี่เพิ่นมาปฏิวันที่30ปะละ
ค่ะ
มาพ่อ โตใหญ่แต่ว่าเขาเจ้ามานั่นทางบ่พ่ออยู่ในไหได้เอาขังไว้ในไห
อืม
หลุดไปเทียนึง
เอาน้ำไปขวดไปถวาย
โอ
ครับ
พระอาจารย์
้
ได้มาเนี่ยมันเคลื่อนนั่นได้มาเป่าขันหากันยังกับมาค่าย
บ่เอาใส่
เอาใส่ไหไว้ไม่หนา8 2แผ่นปิดอิฐบล็อก4ก้อน
ค่ะ
ทับไว้
ปิดตอนเช้ามาหาย
อืม
ตอน
ออกยังไงผมก็บ่ฮู้ผมก็บ่ได้สนใจ ผมบ่ได้สนใจ
เอ้ยหาเบิ่งอยู่รอตู้เย็นน่ะนะ
ก็ไปหาปูหาปลา
รอข้างตู้เย็น
บ่าย 3บ่าย 4โมงเวลา เห็นตั้งแต่พระจากรูปหลายรูปไปเนาะ7-8รูปพุ่นเนาะ
เป็นเก่าลูก
กับชาวบ้าน40กว่าคนพุ่นย่างมาแต่ทั้งพุ่น ไปได้อยู่พุ่นเด้
จ้า
นั่งเหลือมบ่พ่อ นั่ง
เริ่มจังน้อย
บ่
ก็อีซ่านี่หลานไปเห็นน่ะ
ที่ว่าย่างผ่านกันเบิดเด้ก้าวข้ามกันเบิด
เออ มาจังซี่
บ่ฮู้ว่าเป็นเพิ่นนึกว่าขอนไม้พากันข้ามเบิดมันนะว่า
หมอดูเพิ่นว่าย้ายว่าซั่นงูหนีนี่จะว่าเพิ่นหนีไปไกลเด้อว่าน่ะ
เพิ่นไปยุดรุ่นทิศเหนือพุ่น
เพิ่น เออ ให้เจ้าไปนำกันสามคนสี่คนเจ้าสิเห็นผู้สูงๆอ่ะผู้นี้นี่ผู้นี้ย่างน้ำก้นหมู่ล่ะผู้นี้ออกก่อน
ไปหลายเห็นแต่คนมาหลาย
อันผู้นั้นกันนาง
พอโทรบอกผมก็มา
เออผู้นี้ไปไอ้
ผมมาแล้วดิ้นหลุดไม่ผมจับเนี่ยพันผมตั้งแต่พุ่นละพันขามัน
ไปไล่มองหมู่ไปไล่มอง
โอ้ยสนอก
อืม
ไปไล่มองน้ำหมู่ทิมของไว้หนทางแล่นไปว่ามันงูลัดหลานกูบ่พะน่ะเลยว่าพระประมาณจะเก่าองค์ล่ะเอาเพิ่นบ่ขึ้นผู้นี้กอดข้อยางมาเซย
อืมฮอดบ่หนักติ
จ้ะ
เพิ่นดิ้นหลุดเขาอุ้มมาแต่มากัน
มามีนางอยู่ไง
จักเด็ดจังไหน เอากันสิอยู่ก็อยู่
พอละ
เพิ่นว่างูเหลี่ยม
นั่งอยู่แต่มานั่งเบิ่งอยู่
จ้าเอา
กล้วยเพิ่นว่าเอางูเหลี่ยม
ตัดหญ้าซื่อๆดอก
กะละมังไง กะละมังอ่ะคันสิอยู่ก็อยู่สิไปก็ไปผมก็เอาน้ำใส่แล้วกันเอาเพิ่นลงในกะละมัง บ่ไปไส แต่หัวนี่เกยกะละมังเลี้ยวเบิ่งผมตลอด
อ
บ่ให้ห่างตาเลืย
ม
เด็กหน่อยเล็กหน่อยบ้านใดเหรอมาเด็กหน่อยผู้สาวนุ่งกางเกงขาสั้นมานี่โซกเลย
ก็เลยเบิ่งดวง ก็เลยเบิ่งดวงเจ้าของวันที่
โอ
เพิ่น
้
30 พุ่นละเบิ่งยาม
หวงบ่ให้ไปใกล้
โอ
มื้อแลง้
ค่ะ
วันที่31แต่งเลย
จ้า
แต่งก็อยู่กันนอนนำกันเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับก็อยู่น้ำกันนี่แหละนอนก็อยู่เตียงแหละตะกี้ยังคนสร้างยังคนเฮ็ดเฮียนน้อยอยู่ก็
จนเพิ่นหนีพุ่นล่ะ
ค่ะ
นอนอยู่เตียงน้ำกันนี่แหละเพิ่นก็เคลียร์อยู่เนี่ย จับได้แค่2คนมีกระนุ่นก็กระติบจับได้
มีแต่หลานจับได้
ครับผู้หญิงนี่ผู้อื่นเขามานี่มีแต่สีซบอย่างเดียว
โอ
โอ้ผู้หญิงนี่ใกล้บ่ได้เลยสิครับ
้
ครับใกล้บ่ได้
กับร้านนี้ได้แม่น
มีห่วง
จ้าร้านนี้กับร้านนั้นได้
บ่จ้า โอ
เพราะว่าเพิ่น้ฮู้ว่าเป็นหลาน
ตะกี้บ่ได้อยู่ในของนี่อยู่นี่ละนอนน้ำกันนี่อยู่หม่องนี่ตะกี้เป็นเพิ่งเก่า นอนอยู่นี่บ่ไปไส
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดเฮียนให้เพิ่นแน่เสียเอาแล้วแต่เด้อไปสิเฮ็ดก็เฮ็ดผมบ่มีเงินซั่นดอกเขาเจ้าเลยมาเฮ็ดให้
จ้า
โอ้เฮ็ดแล้วแล้วเขาไปนอนนำกันแล้วผมก็เขาไปนอน เพิ่นเอาเป็ด เป็นเป็ดในหยังน่ะถึงตายถึงบ่ตายเขาไปก็บ่กิน
โอ
กินแต่ข้าวค้ลุกน้ำตาล
โอ
แล้วก็น้อนเฟียผมอยู่ในหั่นล่ะ
โอ้กินข้าวคลุกน้ำตาลเนาะค่ะ
โอ้คือแปลกแต่ว่า
อยู่นี่ละ14 15มื้อ
อยู่จนก็เพิ่นไปเองเนาะเฮาก็บ่ได้ไล่ว่านี่เพิ่นก็
ครับไปเองบ่ได้ไล่บ่ได้หยัง เพราะว่า ก็บอกได้ว่าไดเขาเจ้ามาถามโอ้เพิ่นบอกว่าปีใหม่เพิ่นจะกลับแล้วผมบอกกัน
ค่ะ
แต่บ่คิดว่าปีใหม่มันสิเป็นใน วันที่14เมษายน
เป็นปีใหม่ไทยเนาะค่ะ
ครับปีใหม่ไทย
โอ้เพิ่นสิยึดเอาอันปีใหม่ไทยตลอดดิเนาะ
ครับมันแบบ
ปีใหม่ของเพิ่น
สมัยเก่า
สมัยเก่า
เอาปีใหม่เพิ่นก็ไปอีหลีที่มันปีใหม่ไทยเนาะ
ปีใหม่ไทย
มา คันเพิ่นใหญ่โซกมันเนี่ย บ่ได้ให้ไผได้โดดเนาะเด้นี่หัวแต่ให้
ครับ บัดนี้ตัวเลขซุมนี้น่าได้มาจังไดก็ครับ
ฮะ
ได้มาจังไดก็ตัวเลขที่ให้เมื่อนี้ครับผม
เลขตัวนี้ เลขตัวนี้ก็เลขเต้านี่แล้ว
เพราะว่างวดก่อนนี่
งวดเต้าก็งวดเต้าตัวเดียวตัวเดียวมาสองเที่ยพออยู่นี่
ค่ะ
ครับผม
พอออกแล้ว วันที่เท่าใดวันที่เท่าใดว่าวันที่5หรือวันที่6นี่ละ จำบ่ได้ ได้อยู่นี้
ครับ
หน้าบ้านมานี่ ได้อยู่หน้าบ้าน ผ่านไปสองมือได้อีกตัวหนึ่งหรือสองตัว
โอ้ได้สองตัว
เต้านี่ตัวซ้ำกัน ฮะ
เป็นยังก่อน
ปลา
หมา
โมเมนมันนอนอยู่พุ่นบ่มันนอนอยู่สายหมาอยู่ มันย่านเสียงสัตว์หยา
มือย่าน ดี
บัดนี้ได้เต้า
พอเห็นได้ ตัวที่สอง ผมไปซื้อเลย ผมไปซื้อเลย903
903ติ
เห็นตัวเลขอยู่เตาบ่ค่ะ
อ่ะ
เห็นตัวเลขอยู่เตาบ่
บ่ได้เห็นอยู่เตา
เรา903เนี่ย
คือผมซื้อ งวดก้อนผมซื้อแล้วผมค่อยได้มาเห็นเตา นี่แหละคือมันสิเกิดอาเพศอีหยังจักอย่างสำหรับผมคือเลขย่าน
ค่ะ
โอ้เลขย่าน
ซื้อ 3663ผ่านมาตกกลางคืนมาได้เตาตัวนี้โอ้ยพ่ออยากเอาใบตัวนี้ไปเปลี่ยน
โอ้
เอาบ้านเลขที่เฮานี่
โอ
ผ้มบอกนะซื้อตัวเนี้ยเปลี่ยนได้บ่ผมว่าก็อยากไปเปลี่ยน หูแล้วว่าเลขเจ้าของซื้อบ่มาแล้ว เป็นตัวนี้
คล้ายๆเพิ่นมาบอก
ครับเทิงหมู่บ้านเทิงอันนี้ละออกนี่ละแม่ป้าเอ้ยสนุก พองวดนี่มาหน้าบ้านแต่เต่าสองตัว ผมไปซื้อลอตเตอรี่เลย ได้ตอนเช้าเด้ได้ตอนเช้า8 โมงเช้า ผมก็ไปซื้อเลย
ค่ะ
ซื้อ903
903
เพราะว่าผมบ่ปล่อยคือคล้ายๆว่ามันมีร่างอย่างจักอย่างบอกเหตุผม
ค่ะ
ได้ซื้อ แต่ก็บ่เปลี่ยนแต่ซื้อมาแล้วบ่เปลี่ยน
อืม
ยังบ่มีเลขย่านวันนั้นดอก
โอ้บ่ทันมีเลขย่านมาทางวันนี้ครับ
ครับมันมีเลขย่าน
คันมี
เพราะว่าขันมาข้างหน้าปั๊บ บ้านเลขที่บ้า ดอกบ่ได้สังเกตเบอร์โทรเพิ่นน่ะเจ้าของบ้านเนี่ย
โอ้193
ครับผมเลยว่าเอาห้วย เต่าที่ว่าย มาเป็นคู่นี่93ผมบ่นี่ดอก93เต็มมาแท้ผมเอาศูนย์เสียบกลาง
อ๋อศูนย์เสียบกลาง
ครับผมเอาศูนย์เสียบกลางเลย
อ๋อ เอาเลขท้าย สองตัว93ก็เลยเอาศูนย์เสียบใส่ตรงกลาง 9กับ 3
ครับเอาศูนย์ ครับเอาศูนย์เสียบกลางเพราะหยังเพราะเดือนวันที่16เดือนธันวาปีที่แล้วมันออก303
อ๋อค่ะ
ครับ
นี่คือ
นี่คือที่มานะครับ
ครับผู้ใดเอาหยังเอาหยังมาผมบ่ค่อยนี่ผมให้แม่ป้ากับหลานอันนี้เพราะว่า แม่นผมจับเงินผมก็จับได้เอาไว้จังซี่ก็คือเก่า
ค่ะ
เป็นของเจ้าของบ่ได้
ก็เอาให้ยายเนาะค่ะเอาให้ป้าแม่นป่ะค่ะ
ครับให้ยายเวลานี่ก็ เก็บไปอยู่นิดๆน้อยๆของบ่ค่อยได้ไปไสดอกผมน่ะ
ค่ะ
ผมอยู่ตั้งแต่เนี่ยเต็มที่ผมก็เข้ากุ นอนผมแล้ว
โอ้อยู่หันบ่ครับ
โอ้นั่นที่นอนเรา
ครับอยู่หัน
โอ้ครับ คืออยู่
อันนี้ทางป่าทางหยังที่ธรรมดาผมอยู่พุ่น
แค่นี้วะครับ
ขันบ่มีแขกไปไทยมาผมสิอยู่นั่นตลอด
อ๋อแต่มื้อนี้มาทำความสะอาดมาถางป่าถางหยังเนาะ
ครับ ธรรมดาผมอยู่พุ่นตลอดมือนึงแทบสิบ่ก้าวออก บางทีเอามากินข้าวแม่อาทิตย์ว่าเอื้อนนะพากันกินรถผมอยู่พุ่น ผมเฮ็ดนี่หยังของผมอยู่ในพุ่น
โอ้เพิ่นมีผู้
แต่มื้อนี้มา ก็เลย เห็นอยู่กำลังตัดหญ้าตัดหยังเนาะค่ะ ก็เลยได้เห็นอยู่นี่คันปกติคันบ่มีผู้ใดบ่มีหยังคือคุณน้าเราก็สิอยู่กระท่อมของเรานะคะ
อยู่พุ่นครับ
อันนั้นเป็นกระท่อมส่วนตัว
ถามรถถามผู้ใดก็ได้เนี่ยในหมู่บ้านนี่ถามรถผมมาอยู่บ้านนี่ตั้งแต่เดือนสิงหา
บ่มีผู้เห็น
ผมบ่เคยก้าวเข้าหมู่บ้านเลยยกเว้นไปฉีดวัคซีน
เท่านั้น
อ๋อค่ะ
ครับ ผมบ่เคยก้าวเข้าไป
ค่ะ
วันนั้นผมสิอยู่นี่
มีหยังกับแม่นให้ยายกับหลานไปซื้อเนาะคันเฮาอยากจำเป็น
ครับ ไปอันนี้ผมก็อยู่สิละหากินของผมนี่ละ ตามในที่ในยังเจ้าของนี่ละ บ่ไปไส
อยู่ ตัวเลขอยู่ในหันมีอย่างนั้นมี4บ่
409
407 193
193
แต่ว่าออกตรงๆคือออกตรงค่ะ
เครื่องเลขข้างหน้าข้างหลัง ผมว่านี่มาแท้
อยู่น้ำกันนี่เนาะอยู่น้ำกันนี่
ครับ
เพราะว่าเต่าสองโตมาหน้าบ้าน
ครับมาหน้าบ้าน งวดก่อนอยู่ข้างหลัง งวดนี้อยู่ข้างหน้าผมเรียกว่าอยู่นี่ละ
อยู่ข้างหน้าแสดงว่าขึ้นมาบนแล้วนี่เนาะ
ครับ ขันล่างบอกเหตุมาจังซี่นี่
งวดที่แล้ว
ผมเลี้ยวเบิ่งอยู่เบอร์โทรเอาแม่แล้วผมไปซื้อเลขเลย แล้วบ่มีเลขย่าน
บ่มียาน
แล้ว บ่ใบบ่ยังผมไปยังสั้นคันบุญวาสนามีก็คือ มาโลดวันนั้นเอาไป
คือมาตรงๆรถเนาะ
แต่ขันมาตรงๆ903กับ49นี่ เตรียมย้ายหมองนี้เลยได้ผมบาดนี่
<laughs> เป็นหยังครับ
ทีนี้ไปอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวถือว่าใบหวยใบหยังบอกเขาเจ้ามาขอผมก็ให้
ค่ะ
ครับ
ครับผมให้
งวดที่แล้ว82 ตรงๆเนาะ
อันนี้บ่ได้ใบหวยคือว่า
แต่ว่าเจ้าของมันนี่ดอก
ให้แนวทางพี่น้อง
ที่ผ่านมา 82ล่างค่ะ
เพิ่งเป็นครั้งแรกเนาะครับเพิ่งเป็นครั้งแรก
แต่ว่าก็เคยได้ยินข่าวเนาะค่ะเพราะว่าก็เลยเอ้าแสดงว่าคุณน้าเราอั่น กลับมาแล้วตอนนี้ก็เลยพากันมาเบิ่งก็เลยถามทางเพิ่นมานะคะเพิ่นก็
มาบางทีผมก็ต้องมาครอบครู่
ค่ะ
ครับผมมาครอบครู่มาไหว้ครูบาอาจารย์ มันเลย3 ปีบ่ได้
อ๋อ
ทีแรกผมสิมาแต่ปีก้อนพุ่นปีก้อนพุ่นละ เฒ่าแก่พุ่นว่าจะไปทำไม ไม่มีคนอยู่ช่วยพุ่นว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยพุ่นว่าผมดันมาซื้อผมย่านโควิด
อืม
ใครเชื่อว่าบ่ย่านก็ตามผมย่านผมบ่ไปไสให้มันซาก่อน
ครับผม
ค่ะ
เคย
พอได้ยินว่าหยังโอมิครอนโอมิเคิลมาบอกเฒ่าแก่เลยส่งเอกสารมาให้ผมเด้จักสิฮอดมื้อใดนี่บอกโทรบอกแล้ว
เพิ่นเคยไปอยู่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่ตอนไปทำงานจ้าหลายๆปี
คันผมฝันคันเพิ่นพ่อจังซี่ล่ะผมก็โทรบอกแม่ป้า เอา ไปไหว้เพิ่นเด้อไหว้เพิ่นให้แน่
อ๋อเพราะว่าอยู่ตัดช่วงไปเฮ็ดงานเนาะ
ครับ
ขนาดแม่ป้าโทรไป
บางเที่ยฝันว่าเพิ่นว่ายน้ำข้ามไปหา เรือเขามาแนวเดือนหนึ่งเขาเรือน่ะเดือนหนึ่งเขาผมก็โทรบอกแม่ป้าแม่ป้าเอาที่พาข้ามมาไปไหว้ในเด้อ เขาคุกน้ำตาลกับธูป42 ดอกผมสิบอกอยู่เรื่อย
โอ้แสดงว่า
ค่ะ
โอ้ไปเฮ็ดงานนี่ลงเรือแม่นบ่ครับ
เพิ่นกินกับข้าวคลุกน้ำตาล
ครับลงเรือ
หาปลาบ่ครับ
ผม บ่เคยเห็นงานฟัง
อ๋ออยู่กับน้ำ
หาปลาบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ครับ เรือประมงนี่ละ
อ๋อเรือ
โอ้เรือ
ค่ะอยู่กับน้
ประมงครับ
ครับเรือประมงนี่ละ ตั้งแต่ ออกโรงเรียนผมก็บวช สึกออกมาตอน เฮ็ดบัตร แล้วผมก็ไปออกเรือเลย บ่เคยเฮ็ดงานฟังแบบโก้ตรงก่อสร้างหยังผมบ่เคยเฮ็ด แต่ว่าคันมาอยู่บ้านจังซี่ผมสิเฮ็ดตามฤดูหาตามฤดู
ำค่ะ
นี่สิ้นเดือนนี่ก็อันนี้ละผมเริ่มหาแล้วหากินของสูงแล้ว ขึ้นบักตาลขาย
อ๋อค่ะ
อ๋อครับครับ
ครับ
หากินชั้นสูงเนาะ
ขึ้นเองเลยมาค่ะขึ้น
ขึ้น ต้นหนึ่ง20 แท่ง30 แท่งนี่เอาลงเทีเดียว
ดู
บ่มีย้อนบ่มีเอาไม้ไปทบขึ้นเอง
ค่ะ
ขึ้นคือยังขึ้นต้นมะพร้าวแล้วไต่กี้โก้กี้
โอ้
โอ
โก้ยขึ้นรถละ
้
โอ้
สูงมาได้ก็ขึ้น
อันนี้ต้องมีแนวพิเศษที่จั่งขึ้นได้เนี่ยเนาะ
ครับ เมียหลายๆก็ขี้ใบลง
โอ
หือ้
แตะกี้มันบ่อ้วนปานนี้
ที่ใบ
ครับขี้ใบลงแตะกี้เมีย ข้างกอไผ่ก็เคยข้าง มันเมีย
โอ้แสดงว่าเรามีแนวอันนี้
เรา
มี
เล่า
มี
แนวพาไปพาเป็น
อยู่ด้วยนี่เนาะค่ะ
มีค่าแล้ว
พระเจ้าว่าผมขึ้นต้นบักตาลขึ้นเร็ว แข่งกันนี่ขึ้นต้นบักตาลแล้วขึ้นต้นบักพร้าวเนี่ยสูงซ้ำกันนี่ผมขึ้นบักตาลผมขึ้นเร็วกว่า
ค่ะ
อืม ยามลงใบลงแบบใดเฮ็ดให้ก้านเพิ่น
ก็ตัดใบนะครับ
นั่งการลง
ตัดใบสองใบนี่กันเอาเสียกผูกกลางสามใบแล้วก็เสี
นั่งใบมาเลย
โอ้
ยกจ้องเหลือนี่แหละดึง ลงคือจังจรวดนี่แหละ
นี่คือผีปัง
คือจังบินเนี่ย
เอ้า
ครับ
คือบินลงนี่
คือจังเจิดลง
ครับ กำลังแขนต้องพอ
อ๋อ
ขันลมบ่มีมันก็หมุนยกกันแล้ว หมุนคือยังมาค้างนี่แล้วลง
อืม
อ๋อ มีความสามารถพิเศษ
ครับ อันนี้พี่น้อง
นี่แหละแต่ว่าอายุ
เลียนแบบบ่ได้
20 กว่าแต่ว่าก็ ขึ้นได้อยู่
ช่วงนี้ก็ยังขึ้นได้คือเก่า
ครับขึ้นได้
ยังแข็งแรงขึ้นได้เด้อครับ
ขึ้นได้เวลาเลือกออกมาผมไปออกเลือกออกมาไม่พอต้นบักตาลผมก็คืน
โอ้
ย้อนลงมากิน
โอ้
ค่ะ นี่ก็เป็นความสามารถ
ครับ
ส่วนตัว
903เด้อพี่น้อง FC ครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะ
ของหน้าเพิ่นครับ
ชาติที่แล้วหรือว่าภพที่แล้วเพิ่นอาจสินั่นเนาะสั่นกับ งูก็สิคนนอนกับงู อยู่เกือบเดือนหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ เกือบเดือนหมดละ